ตอนใต้ของประเทศไต้หวัน พื้นที่ชนบทที่เขียวขจี ลวนชานเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำและภูเขา อยู่ในภูมิภาคที่ปลูกผลไม้เขตร้อนที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ 22 องศาเหนือ นี่คือทีมวิจัยลิ่นจีน จากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ผิงตง พวกเขาศึกษาสิ่งมีชีวิตนี้มาเป็นเวลากว่า 2 ปีแล้ว สภาพภูมิอากาศที่นี่เป็นแบบร้อนชื้น ป่านี้เต็มไปด้วยไม้พุ่มขนาดเล็ก ที่เป็นที่อาศัยที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวลิ่นจีน หลังจากเดินไปเวลา1 ชั่วโมงออกจากหมู่บ้าน คณะวิจัยก็หยุดอยู่ที่หน้าต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ฐานของต้นไม้นี้เป็นรู กล้องขนาดเล็กถูกใช้เพื่อการค้นหา โพรงมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20 เซนติเมตร โพรงนี้มีความลึกประมาณ 3 เมตร มีการค้นพบโพรงอีกหลายแห่ง 1 2 3 4 สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยโพรงของตัวลิ่น การศึกษาชี้ให้เห็นว่าลิ่นแต่ละตัวนั้นสามารถมีโพรงได้ถึง 200 โพรง พื้นที่ของตัวลิ่นแต่ละตัวจะอยู่ที่ประมาณ 4 ตารางกิโลเมตร พวกมันอยู่ในโพรงที่แตกต่างกันไปทุกวัน ซึ่งทำให้พวกมันค่อนข้างยากที่จะหาพบ เนื่องจากมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ตัวลิ่นจึงจะโผล่ออกมาจากโพรงในเวลากลางคืน ด้วยความช่วยเหลือของคนเพียงไม่กี่คน ทีมงานมองหาสัญญาณของตัวลิ่น ในขณะที่ระมัดระวังไม่ให้พวกมันตกใจ เวลาเที่ยงคืน ในวันที่ 5 ของการค้นหา มีสัตว์ห้อยอยู่บนลำต้นของต้นไม้ มันคือตัวลิ่นจีน
石の向こう行った。
มันเดินผ่านพุ่มไม้ไปอย่างรวดเร็ว ตัวนี้มีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร มันมีหูขนาดใหญ่ โดยปกติแล้ว เพศผู้และเพศเมียจะใช้ชีวิตอยู่แยกกัน และจับคู่เฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น เกล็ดของตัวลิ่นนั้นเป็นลักษณะที่เด่นที่สุดของมัน ยกเว้นบริเวณหน้าท้องและพื้นที่ส่วนใหญ่บนใบหน้า พวกมันถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ด 300 อัน ลิ่นจีนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวในโลกที่มีเกล็ด มันเดินเข้าไปในโพรง ถึงเวลาแล้วที่จะพักผ่อน ท้องของตัวลิ่นจีนเป็นบริเวณที่ไม่มีเกล็ด ดังนั้นเมื่อนอนหลับ มันก็จะม้วนตัวเป็นลูกบอลเกล็ดแบบนี้เพื่อป้องกันตัว อย่างไรก็ตาม สัตว์ที่กินตัวลิ่นเป็นอาหารนั้น มีเหลืออยู่น้อยมากแล้วในป่าของไต้หวันในปัจจุบัน ทำไมมันยังต้องสร้างเกราะป้องกันเช่นนี้ บรรพบุรุษของตัวลิ่นจีนปรากฏขึ้นครั้งแรกในช่วงเวลาที่ประเทศไต้หวันยังคงติดอยู่กับแผ่นดินใหญ่ ในตอนนั้นสัตว์กินเนื้อที่คล้ายกับบรรพบุรุษของเสือดาวเติบโตขึ้น เชื่อกันว่าบรรพบุรุษของตัวลิ่นขนาดเล็กได้พัฒนาเกล็ดเพื่อป้องกันตนเองจากการถูกล่า ต่อมาหลังจากที่แผ่นดินแบ่งแยกออกไป ตัวลิ่นก็กระจัดกระจายไปทั่วทวีปแอฟริกาและเอเชีย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวลิ่นถึงกลายเป็นลูกบอลเกล็ด แม้ว่าจะมีนักล่าตามธรรมชาติอยู่เพียงเล็กน้อย ในช่วงบ่าย ตัวลิ่นได้เริ่มต้นวันของมัน เมื่อออกจากโพรงแล้ว มันจับต้นไม้ไว้ได้ทันเวลา ทำไมเซินชันจึงตั้งใจในการปีนต้นไม้นี้ นั่นเป็นเพราะมันกำลังมองหาอาหารบางอย่างอยู่ อาหารที่กล่าวกันว่ามีส่วนสำคัญที่ช่วยให้เกล็ดของมันแข็ง 10 นาทีต่อมา มันปีนขึ้นไป 25 เมตร มันหยุดเคลื่อนไหว หรือว่ามันจะค้นพบสิ่งที่มันกำลังมองหา หลังจากที่พยายามมาทั้งหมด มันก็นอนหลับ ดูอย่างตัวนี้ มันออกมาเพื่อหาอาหาร แต่ในตอนนี้มันกลับกำลังนอนหลับเหมือนท่อนไม้ จริงๆ แล้วมันมีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ มันใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก ประมาณ 300 แคลอรี่ต่อวัน เพียงเพื่อรักษาเกล็ดให้แข็ง นั่นคือครึ่งหนึ่งของพลังงานที่มันกิน มีเพียงครึ่งหนึ่งของแคลอรี่ที่เหลือไว้ มันสามารถใช้งานได้เพียง 4 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น แม้ว่าจะอยู่ระหว่างค้นหาอาหาร เมื่อมันหมดพลังงาน มันก็จะงีบหลับไป นั่นคือวิธีการของมัน ในวันนั้นเราจึงไม่ได้ภาพการล่าอาหารของเจ้าเซินชัน ในคืนถัดมา เซินชันอยู่บนต้นไม้อีกต้นหนึ่ง มันกำลังเดินไปยังมวลสีดำบางอย่าง มันคืออะไร มันเป็นรังมด สิ่งที่อยู่ข้างหน้ามันคือมดอะโครแบตซึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ เป็นส่วนหนึ่งของอาหารของตัวลิ่น เซินชันเริ่มกิน พวกมดโจมตี แต่มันยังคงไม่สะทกสะท้าน ต้องขอบคุณเกล็ดของมัน มันยื่นหัวของมันเข้าไป และทำลายรังด้วยกรงเล็บของมัน บริเวณรอบดวงตาของมันยังปลอดภัย เนื่องจากเปลือกตาหนาของมัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นด้านในของรัง ลิ้นของมันเคลื่อนเข้าและออกจากปากด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง ลิ้นยาวของมันปกคลุมด้วยน้ำลายเหนียวเพื่อจับตัวมด มีเหตุผลว่าทำไมร่างกายของความเป็นจริงแล้ว มีเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกมันเลือกมดอะโครแบต เมื่อมดอะโครแบตตื่นตัว พวกมันจะยกก้นของพวกมันในลักษณะขู่เพื่อปล่อยพิษ มดอะโครแบตจะผลิตพิษมากขึ้นกว่ามดชนิดอื่น และตัวลิ่นต้องการพิษนี้ ตัวลิ่นนอนภายในโพรงของพวกมันโดยเฉลี่ย 20 ชั่วโมงต่อวัน เนื่องจากมีฝนตกชุกมากในไต้หวัน โพรงของพวกมันจึงชื้นอยู่เสมอ ตัวพวกมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียและปรสิต ด้วยเหตุนี้ตัวลิ่นต้องฆ่าเชื้อโรคภายในตัวเอง ซึ่งพิษจากมดนี้สามารถช่วยได้ พิษของมดมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและปรสิตบนผิวหนัง ถ้าพิษถูกฉีดเข้าไปในผิวหนัง ก็จะทำให้เกิดอาการบวมและปวด อย่างไรก็ตาม ผิวหนังของมันหนาถึง 2 มิลลิเมตร หนากว่าผิวหนังของมนุษย์ถึง 20 เท่า ดังนั้นพิษจึงไม่เข้าสู่ร่างกายของพวกมัน ทำให้สามารถฆ่าแบคทีเรียและปรสิตได้อย่างปลอดภัย หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันคือการต่อสู้กับพิษด้วยพิษ เหมือนกันยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว มันรักษาสภาพผิวของมันในขณะที่กินอาหาร ตัวลิ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงตัวเดียวในโลกที่มีเกล็ด เกล็ดเหล่านี้แข็งแค่ไหนกัน เกล็ดที่ถูกยืมมาจากสวนสัตว์นี้จะให้คำตอบกับเรา จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญ เกล็ดพวกนี้นั้นแข็งมาก มันยังคงทนอยู่แม้ว่าจะถูกเสือข่วนก็ตาม ในเดือนสิงหาคม อุณหภูมิในเขตลวนชานร้อนถึง 38 องศาเซลเซียส เซินชันกำลังออกมาจากโพรงของมัน ตัวลิ่นเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัตว์กลางคืน ทำไมเซินชันถึงออกมาตอนกลางวันแสกๆ มันออกมาเพื่อรับแสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะฆ่าปรสิตที่อยู่ระหว่างเกล็ดของมันที่ยังคงอยู่ ซึ่งไม่ถูกพิษจากพวกมด ตัวลิ่นอาบแดดประมาณอาทิตย์ละครั้ง ความร้อนถูกเก็บไว้ได้ง่ายภายใต้เกล็ดของตัวลิ่น หากพวกมันอยู่ใต้แสงแดดนานเกินไป พวกมันอาจได้รับความร้อนมากเกินไป เซินชันอยู่ข้างนอกมาเกือบ 20 นาทีแล้ว ดูเหมือนมันจะง่วงเล็กน้อย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามกับป่า มันมาถึงบ่อน้ำที่อยู่ระหว่างป่าและทุ่งนา มันเดินไปที่บ่อที่ซึ่งมันจะหย่อนตัวลงเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย ต้นเดือนสิงหาคม ไต้ฝุ่นโจมตีทางใต้ของไต้หวัน ป่าที่เซินชานอาศัยอยู่ก็จะจมอยู่ใต้น้ำ โพรงถูกน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้ว เซินชันจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่?